ธรรมะสวัสดี คณะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน พุทธะมีเรื่องด่วน จึงได้เข้ามาไม่ได้ เตรียมตัวไว้ รีบเข้ามา ทันที เอ่อเรื่องด่วนในที่นี้ เกิดแต่นิมิต เมื่อสักครู่ จึงต้องมาแสดงธรรมเป็นเรื่องด่วน มี จิตวิญญาณสาวกซาตานตามติดแรงงานไทย เข้ามาสู่ประเทศไทย จิตวิญญาณเหล่านี้จะมาสร้างความ วุ่นวาย ความเดือดร้อน ให้กับ คนไทย ทุกคนนั่นแหละ คนต่างชาติ คนไทยที่อยู่ ในพื้นแผ่นดินของไทยนี่แหละ จิตวิญญาณเหล่านี้เข้ามาได้ง่าย แล้วก็ อาจจะมา ดล บันดาล ให้กิจสำเร็จได้ ให้กิจของ ผู้ที่ถูกสาวกซาตานดลใจ ทำงานสำเร็จ พุทธะ เลยต้องออกมาเตือน ให้ช่วยกันระวัง และป้องกัน เหตุเพศภัยช่วยกัน ด้วยว่าเราได้บูชาเอาอสูรกายแก้ว แล้วก็ เปิดเส้นทางไว้ให้ดวงจิตดวงวิญญาณของอสูรกาย แล้วก็เหล่าซาตานทั้งหลายเข้าสู่ประเทศไทยได้ เมื่อเราซาตานและก็อสูรกายทั้งหลายอยู่ในประเทศไทยแล้วนี่ กิจต่างๆที่ เคยทำไม่สำเร็จก็จะสำเร็จได้ เพราะว่าเราอสูรกายเราวิญญาณสาวกซาตาน มันดล ให้มันดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะพยายามช่วยกันต่อต้านเอาไว้ แต่ว่ามนุษย์ไปบูชาซาตานมากกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปบูชาซาตานและแหล่งรวมของซาตานนั้นก็มี พวก อสูรกายไปบูชาอสูรกายไปบูชาอสูรกาย ทำให้พลัง ของ ฝ่าย อสูรซาตานมีมาก ต้านได้ยากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลได้ยาก พระศรีอานจึงต้องมาออกมาเตือน ให้ระวังภัยไว้ สิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้น จากภัยพิบัติ ครั้งนี้ ก็คือ ใช้เทคโนโลยี ที่เรียกว่ากล้องวงจรปิด ท่านที่มีกล้องวงจรปิด ที่บ้าน ท่านที่มีกล้องวงจรปิดต่างๆในที่ทำงาน ห้างร้าน บริเวณสาธารณะ ต่างๆ ขอให้ตรวจสอบ ระบบให้ดีช่วยกันตรวจสอบระบบให้ดี หากว่ามันมีจุดไหนเสียก็ให้ซ่อมแซมเร่งด่วนทันที เสร็จแล้วประชาชนคนไทย คนที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนี้ช่วยกัน สอดส่องดูแล คนที่เข้ามา อยู่อาศัยถ้าหากว่าท่านทำอพาร์ตเมนต์ ทำทำบ้านเช่า ท่านทำโรงแรมก็ตรวจ ตราดูผู้ที่ เข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ของท่าน ดูว่ามีใครที่เป็นคนแปลกหน้ามา ดูว่าใครที่มีคนแปลกหน้ามา ก็ให้ช่วยดูพฤติกรรม สังเกตดวงตาของพวกนั้นก็ได้ สังเกตพฤติกรรมภายนอก การกระทำต่างๆช่วยการสอดส่องดูแลผู้ที่เรียกว่า คนที่เข้ามา เป็นผู้ที่แปลกหน้าเข้ามา แล้วมีอาการ มีพฤติกรรมแปลกๆต่างจากคนปกติทั่วไป ช่วยการสอดส่องดูแลอย่างนี้ ในหมู่บ้านเรามีใครไหมที่มีพฤติกรรมแปลกๆก็ช่วยการสอดส่องดูแล อย่างนี้ ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ เพื่อจะได้ช่วยทางการได้ อย่างนั้นเลยทีเดียว ใครที่มีกล้องหน้ารถ ก็ขยันเก็บไฟล์ไว้ เก็บไฟล์เป็นรายวันเลยก็ได้ กล้องหน้ารถขยันเก็บไฟล์ไว้ เก็บไฟล์เป็น รายวันก็ได้ อย่างนี้ ช่วยกัน เอาสัก สองสาม เดือนนี้ผ่านไปก่อน ช่วยกันแค่ สองสาม เดือนนี้แหละ อย่าให้จิตวิญญาณ สาวกซาตานมาโดนจิตโดนใจกระทำอะไรที่เป็นเหตุร้ายแรงได้สำเร็จ อย่างนี้นะคุณโยม จะเห็นว่าประเทศไทยเรา ดำรงตนเป็นกลาง เราไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เมื่อไม่กี่วันมานี้ สอง สองวันที่แล้วเรามั้ง ก็เห็นท่าน นายกรัฐมนตรี ของประเทศไทย ได้ร่วมประชุมหารือ แล้วก็จับไม้จับมือกับผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งคือ รัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินของประเทศรัสเซีย ก็เพื่อแสดงตัวเป็นกลางเราไม่ได้เข้ากับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ประธานาธิบดีของสหรัฐเราก็จับมือร่วมมือกัน อย่างนี้ เราไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เราขอเป็นกลาง อย่างนี้มาถูกทางแล้ว สันติสุขจะมาสู่ประเทศของเรา แต่ด้วยว่า จิตวิญญาณซาตานนั้นไปรับรู้ได้ ครั้งเมื่อคนไทยอยู่ที่อิสราเอล จิตวิญญาณของซาตาน ที่เป็นฝ่ายตรงกันข้าม ก็รับรู้แล้วก็ตามติด เมื่อพี่น้องชาวไทย ได้กลับคืนมาสู่ประเทศไทย จิตวิญญาณเหล่านี้มันรับรู้และมันตามติดมาสู่ประเทศไทย จะมาสร้างความวุ่นวายให้กับ ประเทศไทย ดังนั้นเมื่อมีเส้นทางเข้ามาได้ เพราะว่าเราก็ไปกราบไหว้ อสุรกายไปบูชาไปทำพิธีอัญเชิญ เปิดเส้นทางให้จิตวิญญาณ ที่ชั่วร้ายเข้ามาได้อย่างง่ายดายอย่างนี้ บวกกับมนุษย์ผู้คิดร้าย บวกกับ จิตวิญญาณพลังแห่งจิตวิญญาณของเราซาตานและมันจะทำให้งานของเขาสำเร็จ ดังนั้น จึงต้องช่วยกัน ทุกคนต้องช่วยกัน พระศรีอานแนะวิธีการป้องกัน ช่วยกันสอดส่องดูแล ช่วยกันสอดส่องดูแล ใช้เทคโนโลยี ให้ดี จะป้องกันได้ ผู้ใดกระทำผิดก็จะได้ไม่หลุดรอดสายตาของเราไปได้ ใครกระทำกรรมชั่วต้องได้รับวิบากกรรมชั่วนั้น นี่คือสิ่งที่ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ตามหลักธรรมที่เราพุทธะ ได้ตรัสสั่งสอนเอาไว้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย หากผู้กระทำกรรมชั่วแล้วลอยนวลได้ ต้องรอไปพบหน้าชาติหน้า อย่างนี้คนก็จะไม่ศรัทธาที่จะทำคุณงามความดี ใครกระทำกรรมชั่วกรรมชั่วต้องตอบสนองได้ทันที อย่างนี้แหละ ผลแห่งกรรมต้องตอบสนองได้ในภพนี้ชาตินี้อย่างนี้แหละ ส่วนผู้ที่บริสุทธิ์ ก็ไม่ควรจะได้รับความเดือดร้อน เป็นอย่างนี้แหละ ช่วยกันดูแลช่วยกันปกป้อง ใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์กล้องวงจรปิด ถ้าหากว่าท่านมีอยู่หน้าบ้านท่าน ท่านก็ช่วยดูหน่อยว่ามันเสียไหม ถ้ามันเสียก็รีบซ่อมแซม กล้องวงจรปิด หรือกล้องหน้ารถก็สำคัญ ช่วยกันเซฟไฟล์ต่างๆเอาไว้ เพื่อมี ข้อมูลต้องใช้งาน จะได้ช่วยทางการได้ ช่วยกันดูแลระบบกล้องวงจรปิดสาธารณะให้ดี จุดใดเสียให้เร่งแก้ไขทันที อย่างนี้พอระงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว อย่างนี้นะ พุทธมานี่ไม่ได้เตรียมอะไรมา ผมเผาก็ไม่ได้หวีเว้ย <laughs> มันยุ่ง ต้องรีบมาแจ้ง เอารีบมาแจ้ง นิมิตนี้เกิดขึ้นมาแล้วนี่ต้องรีบมาแจ้ง ไม่รีบแจ้งไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องของความสงบสุขภายในประเทศของเรา ถ้าเราไม่รักที่จะสร้างความสันติสุขให้กับประเทศของเรา เราก็จะเดือดร้อนตามเขาไป ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบสุข มีสันติสุขสันติธรรม ช่วยกันทุกคนต้องช่วยกัน คนละไม้ละมือ ป้องกันไว้เหตุต่างๆมันป้องกันได้ถ้าเราทุกคนช่วยกัน อย่าไปเกลี่ยงว่าฉันเป็นคนเชื้อชาตินี้ ฉันเป็นคนศาสนานี้ ไม่ต้องมาเกลี่ยงกัน เราอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย นักท่องเที่ยวที่มาเข้ามาในประเทศไทย ก็ช่วยด้วยก็ได้ อย่างนี้ก็ช่วยกัน เราเป็นคนที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย เข้ามาแล้วมาพบกับสันติสุข ความสงบร่มเย็นและเป็นสุข อยู่ได้อย่างนี้ประเทศไทยเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่กับฝ่ายใด มีแต่ว่าบอกว่าขอให้ยุติความรุนแรง อย่าได้สร้างความรุนแรงต่อกัน การที่เราจะยุติสิ่งต่างๆได้ต้องมีเหตุและผล อาศัยเหตุและผลที่ถูกต้อง ไม่ใช่เอาแต่กิเลสของตนเป็นหลัก ถ้าเอาแต่กิเลสของตนเป็นหลัก มันก็เกิดความรุนแรงเป็นธรรมดา ละวางกิเลสตัดกิเลสดับกิเลสของเราก่อน แล้วค่อยมาพูดคุยกัน หาทางออกให้กับผู้บริสุทธิ์ ให้กับประชาชนทั้งหลายที่บริสุทธิ์ ไม่ได้คิดจะสร้างความรุนแรง ไม่ได้คิดจะไปเข่นฆ่าใคร แต่ต้องมารับผลแห่งวิบากกรรมที่ร่วมกระทำด้วยความไม่มีเจตนานั่นแหละ พระศรีอานมาเตือน เตือนไว้เพราะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน บางท่านยังไม่รู้ว่าต้องไม่ต้องมาเตือน ต้องเตือน ไม่เตือนไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่ามันจะเกิด แต่ไม่บอกใครเลยนี่ มันก็ผิดวิสัยของพุทธะของพระศรีอริยเมตไตร เอาละ มาแสดงธรรมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนท่านทั้งหลายจะเข้าถึงธรรมของพระศรีอานหรือไม่ เข้าถึงธรรมแล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ มันก็เป็นไปตามวิบากกรรม ของแต่ละท่าน ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลาย ด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกนามเทอญเจริญพร มีอะไรมีเหตุปัจจัยอะไรก็จะมา นั่นนะ มาบอกมาเตือน จะได้ป้องกันกันไว้ อย่าให้สิ่ง ที่เป็นภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นเลย ช่วยกันนะคุณโยม ธรรมะสวัสดีจ้ะ